สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวราศีมีนเมื่อดาวราหูย้ายราศีในวันที่ ห้า พฤษภาคม หกแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกเก้า ชาวมีนจะต้องทำตัวอย่างไรและพึงระวังอะไรไว้บ้างนะครับรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับที่มักจะเป็นปัจจัยบวกสำหรับชาวมีนเมื่อดาวราหูย้ายราศีก็คือ หนึ่ง คุณสามารถที่จะต่อยอดสิ่งใหม่ๆเนี่ย จากสิ่งเดิมๆเนี่ยที่คุณทำมาเนี่ยได้อย่างดีนะครับเรียกว่าคุณสามารถที่จะจัดการอดีตที่ผ่านมาของคุณเนี่ยเพื่อต่อยอดสู่ปัจจุบันเพื่อก้าวสู่แผนงานระยะยาวของคุณเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับอันที่สองนะครับคุณจะต้องใช้เบสิกที่แน่นๆของคุณเนี่ยจากอดีตเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อยกระดับเพื่อเป็นตัวชูโรงนะครับเพื่อสร้างความสำเร็จสู่อนาคตที่ดีนั่นเองที่คุณจะต้องพึงระวังไว้เสมอก็คือบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะฟุ่มเฟือยจนเกินเหตุนั่นเองนะครับอันที่สองนะครับบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะชอบการยกยอปอปั้นจนเกินไปนะครับอันที่สามนะครับคุณอาจจะดูแลช่วยเหลือครอบครัวของคุณจนตัวเองเหนื่อยจนเกินไปนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่นะครับคุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ เรื่องของไมเกรนหรือโรคโรคกระเพาะโรคไตหรือโรคเก่าๆเนี่ยอาจจะกำเริบอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง และสิ่งที่ต้องพึงระวังไว้อีกอย่างก็คือเรื่องของการขี้เกียจหรือการผัดวันประกันพรุ่งนะครับ วันนี้อย่าเพิ่งทำค่อยทำพรุ่งนี้ดีกว่าแบบนี้อย่าทำนะครับ อาจจะทำให้นำความเสื่อมมาสู่ตัวคุณชาวมีนนั่นเองเรียกได้ว่าคิดอยากทำอะไรก็ทำเลยนะครับอย่ารอช้าอย่าเป็นดินพอกหางหมูนั่นเองจบไปแล้วนะครับสำหรับชาวราศีมีนเมื่อดาวราหูย้ายราศีควรจะเป็นตัวอย่างไรหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ